ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
ความลับที่คนอ่านหนังสือเท่านั้นจะรู้ ทาคาชิ ไซโต้ เขียน กมลวรรณ เพ็ญอร่าม แปล ยุคสมัยที่ไม่มีผู้อ่าน การอ่านข้อมูลต่างๆในอินเทอร์เน็ตในลักษณะเช่นนี้ ถือว่าแตกต่างจากการอ่านหนังสือรูปเล่มโดยสิ้นเชิง คนที่อ่านบทความในอินเทอร์เน็ตไม่เรียกว่าเป็นผู้อ่าน แต่ควรเรียกว่าเป็นผู้บริโภค เพราะไม่ว่าจะเริ่มอ่านจากตรงไหน สุดท้ายแล้วเราก็จะเปลี่ยนไปเลือกสิ่งอื่นที่ดูน่าสนใจกว่าอยู่ดี เราจะคิดว่า อันนี้ไม่เอา อันนี้น่าเบื่อ แล้วค่อยๆคัดเนื้อหาทิ้งทีละอย่าง จนได้บริโภคเฉพาะสิ่งที่คิดว่า อันนี้สนุกดี การเลือกบริโภคเพียงอย่างเดียวเช่นนี้จะทำให้เกิดการตกผลึกได้ยาก เพราะจริงๆแล้วการใช้เวลาคัดสรรเฉพาะข้อมูลที่ถูกใจในอินเทอร์เน็ต ไม่ได้ช่วยให้เกิดความรู้ใดๆเท่าไรนัก แม้ตอนอ่านจะร้องโอ้โหด้วยความประหลาดใจในเนื้อหา แต่หลังจากนั้นก็จะลืมหมด เราอาจได้อ่านข้อมูลความรู้ตื้นๆหลายอย่างอยู่บ่อยๆ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ชีวิตละเอียดลึกซึ้งขึ้น ถือเป็นปัญหาด้านการปฏิบัติตนมากกว่าจะเรียกว่าเป็นปัญหาด้านอุปกรณ์หรือข้อมูล แต่เมื่อไหร่ที่เราตั้งใจว่าเอาละอ่านหนังสือเล่มนี้ดีกว่า เราจะปฏิบัติตัวให้อยู่ในสภาวะผ่อนคลายสบายใจราวกับจะเตรียมตัวฟังเรื่องเล่า ซึ่งการกระทำเช่นนี้ถือเป็นการให้เกียรตินักเขียน เหมือนเรากำลังนั่งอยู่ในห้อง 7.4 ตารางเมตรกับนักเขียน 2 ต่อ 2 แล้วฟังสิ่งที่เขาพูดไปเรื่อยๆ แม้จะมีบางตอนที่รู้สึกเบื่อบ้าง แต่ก็หนีไปไหนไม่ได้ ต้องนั่งฟังต่อไปเรื่อยๆด้วยความอดทน ถ้าได้อ่านงานของนักเขียนระดับอัจฉริยะ อาจทำให้คุณอยากอ่านจนไม่ยอมหลับนอน เพราะคิดว่าอยากฟังตอนต่อไปเร็วๆจังก็เป็นได้ แต่สมมุติว่าหากต้องนั่งอยู่ในห้อง 2 ต่อ 2 และฟังนักเขียนอย่างฟิโอดอร์ ดอสโตเยฟสกี้เล่าเรื่องถึง 3 เดือนติดต่อกันแล้วแล้วก็ คนส่วนใหญ่ก็คงอยากหนีไปไกลๆ แม้ถ้าได้ลองอ่านผลงานของเขาแล้วจะพบว่าสุดยอดจริงๆอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ทุกคนก็คงกำลังหนีจากการอ่านหนังสืออยู่แล้ว หากเราเลือกที่จะไม่หนีและฟังเรื่องราวจากนักเขียนจนจบจะเกิดอะไรขึ้น คำตอบก็คือคุณจะได้ประสบการณ์ติดตัวไป เพราะการอ่านหนังสือคือการได้รับประสบการณ์ เมื่อเรารับรู้ความรู้สึกต่างๆของตัวละครในหนังสือ สมองของเราจะทำงาน เสมือนกำลังรับรู้ประสบการณ์จากชีวิตจริง ประสบการณ์เช่นนี้จะส่งผลถึงการสร้างทัศนคติของเราด้วย คุณเองก็น่าจะเคยพบกับประสบการณ์บางอย่างในอดีตที่ทำให้คิดว่า ถ้าไม่มีเหตุการณ์นั้นก็คงไม่มีตัวฉันในวันนี้ เช่น ประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจหรือเศร้าโศก ช่วยให้คุณสามารถเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้มากขึ้น และเมื่อคุณผ่านมันมาได้ จึงทำให้ตัวคุณแข็งแกร่งและมีความมั่นใจมากขึ้น หากคุณเคยรอดจากโรคร้ายหรือได้รู้ซึ้งถึงคุณค่าของชีวิตจากประสบการณ์ใดๆก็ตาม ตอนนี้คุณก็จะให้ความสำคัญกับเวลาทุกวินาทีมากขึ้น สิ่งนี้จะทำให้ทัศนคติของคุณเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม้เราจะไม่สามารถพาตัวเองไปลิ้มรสประสบการณ์ทุกอย่างได้ แต่เราก็สามารถสัมผัสประสบการณ์เสมือนจริงได้จากการอ่านหนังสือ ดังนั้นการอ่านหนังสือจึงทำให้ทัศนคติของแต่ละคนกว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมุมมองชีวิต การเพิ่มทัศนคติต่อเพื่อนมนุษย์ และการเพิ่มพูนพลังจินตนาการ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการอ่านหนังสือทั้งสิ้น บางคนบอกว่าการพาตัวเองไปสัมผัสกับประสบการณ์จริงเป็นสิ่งสำคัญกว่าการอ่านหนังสือ จริงอยู่ที่การลิ้มรสประสบการณ์จริงถือเป็นสิ่งสำคัญ แต่ผมไม่คิดว่าการอ่านหนังสือจะซ้ำรอยกับการสัมผัสประสบการณ์ต่างๆ เพราะในบางกรณีคุณอาจได้แรงบันดาลใจจากการอ่านหนังสือให้รู้สึกว่าอยากลองทำสิ่งนี้ดูบ้าง หรืออาจทำให้คุณรู้ซึ้งถึงความหมายจากประสบการณ์ส่วนตัวที่กลั่นออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ คุณสามารถใช้การอ่านหนังสือดึงข้อดีจากประสบการณ์ที่คุณมีได้มากขึ้นอีกหลายสิบเท่า หนังสือเล่มนี้จะแนะนำให้คุณใช้อินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลมีเดียช่วยค้นหาว่าควรอ่านหนังสือเล่มไหนและอ่านอย่างไรจึงจะดี ดังที่กล่าวไว้เบื้องต้นว่า การอ่านหนังสือทำให้ชีวิตพบความลึกซึ้งมากขึ้น หากหนังสือเล่มนี้สามารถเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้คนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว หรือคนที่ช่วงนี้ห่างหายจากการอ่านหนังสือไป สามารถกลับมาค้นพบความยอดเยี่ยมของการอ่านหนังสือได้อีกครั้ง ผมจะยินดีเป็นอย่างยิ่ง ธันวาคม 2018 ทาคาชิ ไซโตะ คนแบบไหนคือคนมีเสน่ห์ Survival of the Prettiest The Science of Beauty ความอยู่รอดของคนหน้าตาดี หลักวิทยาศาสตร์ทางด้านความงาม เขียนโดย Nancy Etcoff นี่คือหนังสือที่ไขปัญหาเรื่องความงาม โดยพิจารณาตามหลักวิทยาศาสตร์เชิงปัญญาและจิตวิทยาวิวัฒนาการเป็นหลัก ซึ่งกล่าวว่าในกระบวนการวิวัฒนาการ มนุษย์รู้สึกว่าความงามมีส่วนเพิ่มการเจริญพันธุ์ เป็นลักษณะที่ดูสุขภาพดี และเหมาะสมที่สุดสำหรับการสืบทอดเผ่าพันธุ์ สรุปได้ว่า คนหน้าตาดี คือคนที่ดูเหมาะสมสำหรับการสืบทอดเผ่าพันธุ์ ดังนั้นการยึดติดกับความสวยงามจึงถือเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การเอาชนะแนวคิดนี้ด้วยวิธีต่างๆ ก็ถือเป็นอารยธรรมของมนุษย์เรา เพราะหากจะมองแค่ความสวยงาม ก็บอกได้ว่าเสือหรือกวางก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงามเหมือนกัน แต่ความสวยภายนอกเพียงอย่างเดียว ไม่อาจก่อให้เกิดอารยธรรมขึ้นมาได้ ดังนั้นแม้มนุษย์ไม่ได้เกิดมาสวยงามตามอุดมคติหมดทุกคน แต่ก็มีหนทางที่จะใช้เสน่ห์ของตนแทนได้ โสคราติสไม่ใช่หนุ่มน้อยหน้าตาดี แต่กลับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่วัยรุ่น เป็นเพราะความรู้ การศึกษา และทัศนคติอันเฟื่องฟูของเขาซึ่งเป็นสิ่งดึงดูดผู้คน ความรักในยุคเฮอันก็เช่นกัน เริ่มจากการเขียนจดหมายโต้ตอบก่อนจะได้เห็นหน้า ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคนนี้ช่างเป็นคนที่วิเศษ แสดงให้เห็นถึงการดึงเสน่ห์ออกมาใช้ แม้หน้าตาไม่ดีแต่ก็ยังพร่ำเพียรเรียนหนังสือจนชนะใจกันได้ เพราะมีคำพูดที่ว่า คนคนนั้นได้รับการเลี้ยงดูที่ดีต่างจากคนทั่วไปจริงๆ เพราะเขามีการศึกษานี่แหละ ดังนั้นหากคุณลองนึกถึงใครก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนมีเสน่ห์ แน่นอนว่าคุณอาจไม่ได้นึกถึงหน้าตาเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นคนที่พูดจาน่าฟัง คนที่สามารถสื่อสารได้ลึกล้ำ คนที่มีมนุษยธรรมสูง และคนที่มีความละเอียดลึกซึ้ง ล้วนแล้วแต่เป็นคนมีเสน่ห์ทั้งนั้น สร้างความละเอียดลึกซึ้งได้ด้วยการอ่านหนังสือ แล้วทำอย่างไรถึงจะกลายเป็นคนละเอียดลึกซึ้งกว่านี้ได้ ผมได้เปรียบเปรยการใช้อินเทอร์เน็ตของคนจำนวนมากว่าเหมือนการเดินเล่นที่ชายหาดน้ำตื้นไปแล้ว แต่สำหรับอินเทอร์เน็ตในความเป็นจริง การดำดิ่งสู่น้ำลึกไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย เพียงแค่คลิก3ครั้งแล้วโจนทะยานลงไป ไม่ใช่เพียงการอ่านบทความที่เปิดขึ้นมาหน้าแรกให้จบ แต่ควรอ่านหน้าอื่นๆที่เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง และเปิดหาหน้าบทความในมุมมองอื่นๆอ่านเพิ่มด้วย เพียงเท่านี้เนื้อหาต่างๆก็จะแสดงความละเอียดลึกซึ้งที่อัดแน่นออกมาให้คุณเห็นแล้ว ทว่าแต่ละคนจะดำดิ่งได้ลึกไปถึงตรงไหน เรื่องนี้ถือเป็นความแตกต่างเฉพาะบุคคล อันดับแรก เพียงแค่กดคลิก3ครั้งคุณก็สามารถเริ่มดำดิ่งได้แล้ว แต่หากต้องการความรู้มากกว่านั้น คุณก็จำเป็นต้องมีทักษะในการดำดิ่งมากขึ้นเช่นเดียวกัน และผมคิดว่าทักษะในการดำดิ่งก็สามารถขัดเกลาได้ด้วยการอ่านหนังสือ โซเชียลมีเดียคือเครื่องมือในการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมก็จริง แต่หากพิจารณาในเชิงการรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้ว อาจบอกได้ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะการสื่อสารโดยสนทนากับเพื่อน ถือว่าไม่ได้เป็นการรับข้อมูลใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ เนื่องจากส่วนใหญ่เรามักใช้คุยเรื่องทั่วๆไป หรือเรื่องใกล้ตัวที่ต่างคนต่างรู้อยู่แล้ว และถึงแม้จะมีการจุดประกายข้อมูลอะไรใหม่ๆ แต่เราก็ไม่สามารถเข้าถึงเรื่องนั้นได้อย่างละเอียดลึกซึ้ง แน่นอนว่ามิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญ และการใช้เวลาสื่อสารกับเพื่อนถือเป็นสิ่งที่ดี เพราะการได้คุยกับใครสักคนด้วยความสบายใจหรือคุยแบบผ่อนคลายก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ แต่การติดเพื่อนจนนั่งส่องโซเชียลทั้งวัน อาจทำให้คุณไม่มีเวลาได้ศึกษามิติอื่นที่ละเอียดลึกล้ำ อย่างน้อยลองเริ่มอ่านหนังสือสัก1 ชั่วโมงก่อนนอนกันดีไหม เพราะในแต่ละวันคุณจะได้ใช้เวลาให้ลุ่มลึกขึ้นบ้าง วิธีนี้เปลี่ยนแปลงได้แม้กระทั่งคนที่เคยสื่อสารตื้นๆมาตลอด ให้สามารถพัฒนาตนเอง จนเกิดความละเอียดลึกซึ้งขึ้นมาทันตา จนอยากถามว่าไปทำอะไรมา เพราะทั้งวิธีคิดและสีหน้าของเขาให้ความรู้สึกลุ่มลึกกว่าเดิม ดังนั้นการเกิดความละเอียดลึกซึ้งได้ทันตาเช่นนี้ จึงถือเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ หากอยู่ๆท้องทะเลก็ลึกขึ้นมาทันตา คุณก็อาจจะได้ตกกุ้งซากุระซึ่งตกได้เพียงที่นี่เท่านั้น ผมเกิดที่จังหวัดชิซึโอกะ จึงชอบกุ้งซากุระมาก แต่สถานที่ที่สามารถตกกุ้งซากุระขึ้นมาและรับประทานสดๆได้จากทั่วโลก มีเพียงไม่กี่ที่เท่านั้น นั่นเป็นเพราะลักษณะเฉพาะทางภูมิประเทศของอ่าวซุรุงะที่มีน้ำลึกกว่าที่อื่น ถึงแม้จะไม่ได้ดำดิ่งสู่น้ำลึกตลอดเวลาก็ไม่เป็นไร แม้ปกติจะอยู่น้ำตื้น แต่ขอให้มีเวลาสำหรับสร้างความละเอียดลึกซึ้งแบบทันตาให้ตัวเองบ้างก็พอแล้ว เพราะการได้สัมผัสเรื่องราวอันแสนวิเศษ ซึ่งนำพาให้หัวใจของคุณพองโต และสั่นไหวไปด้วยความประทับใจ ถือเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณได้ลิ้มรสชาติของชีวิตอย่างละเอียดละออ นักร้องดังอย่างคุณจูจูก็เช่นกัน เมื่อไหร่ที่เธอเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตในต่างถิ่น ก็มักจะแวะร้านหนังสืออยู่บ่อยๆ เธอพูดในรายการโทรทัศน์ว่า หนังสือเป็นเหมือนประตูไปไหนก็ได้ของโดราเอมอน หนังสือเปรียบเสมือนสื่อที่พาฉันไปยังโลกใบอื่นอีกหลายๆใบ ผมเองฟังแล้วก็เห็นด้วยกับเธอ เพราะทุกครั้งที่ผมหยิบหนังสือฉบับพกพาขึ้นมาเปิดอ่านในรถไฟ ไม่ว่าคนรอบข้างจะกำลังคุยกันเรื่องชีวิตประจำวันอันแสนธรรมดาเพียงใดก็ตาม แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในรัสเซียศตวรรษที่ 19 หรือไม่ก็ในกรุงโรมเมื่อ 2,000 ปีก่อนด้วยเนื้อหาในหนังสือ คุณจูจูถือว่าเป็นนักอ่านที่แทบไม่วางมือจากหนังสือเลยทีเดียว ไม่ว่าจะระหว่างนั่งรถหรือก่อนนอน เธอก็อ่านหนังสือตลอด นี่อาจเป็นเหตุผลที่เธอสามารถสื่ออารมณ์อันลึกซึ้งต่างๆผ่านบทเพลงได้ดี ขัดเกลาพลังความคิดด้วยการอ่านหนังสือ สุนัขจิ้งจอกในหนังสือเรื่องเจ้าชายน้อยคือใคร ในการฝึกฝนความคิดให้เกิดความละเอียดลึกซึ้ง สิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรกคือการดึงความคิดเข้าหาตนเอง ไม่ใช่แค่อ่านแล้วคิดว่า อ๋อ มีความหมายอย่างนี้เองเหรอเนี่ย แล้วก็จบเฉยๆ แต่ควรคิดให้ละเอียดกว่านี้ เช่น ถ้าเป็นเราในสถานการณ์แบบนี้เราจะทำยังไง ถ้าเรื่องนี้เกิดกับฉัน ฉันจะทำยังไงดี เช่น หากคุณอ่านเจ้าชายน้อย ที่เขียนโดยอองตวนเดอแซงเด็กซูเปรี แล้วรับรู้เพียงเนื้อเรื่องเฉยๆ ก็ไม่อาจทำให้ความคิดเกิดความละเอียดลึกซึ้งได้ แต่หากคุณเริ่มวิเคราะห์ว่า ดอกกุหลาบที่เจ้าชายน้อยทิ้งไว้ที่ดาวเกิดของตนเอง มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่าอย่างไร หรือลองวิเคราะห์ว่าจิ้งจอกในเรื่องเป็นตัวละครแบบไหนกันแน่ วิธีคิดเหล่านี้จะทำให้คุณเรียนรู้ความละเอียดลึกซึ้งได้ ณ ดาวเคราะห์เล็กๆ อันเป็นบ้านของเจ้าชายน้อย มีดอกกุหลาบดอกหนึ่งเติบโตขึ้น เจ้าชายน้อยทุ่มเทดูแลอย่างเต็มที่ ทว่าดอกกุหลาบกลับตอบแทนเขาด้วยคำพูดที่เย่อหยิ่งเสมอ เจ้าชายน้อยจึงออกเดินทางจากบ้านเกิดเพื่อหนีดอกกุหลาบ เจ้าชายน้อยเดินทางผ่านไปยังดาวต่างๆ ที่แตกต่างจากดวงดาวของเจ้าชายน้อย หรือดาวบ้านเกิดของเจ้าชายน้อย ระหว่างทางเขาได้เห็นดอกกุหลาบนับพัน เขาจึงรู้สึกผิดหวังว่าดอกกุหลาบเพียงดอกเดียวบนดาวของเขานั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่ดอกไม้ที่วิเศษอะไร แต่เป็นเพียงพันไม้ธรรมดาธรรมดาที่มีอยู่ดาษดื่น ในตอนนั้นเองเจ้าชายน้อยได้พบกับสุนัขจิ้งจอก เขาจึงชวนสุนัขจิ้งจอกให้มาเล่นด้วย แต่สุนัขจิ้งจอกกลับตอบว่า ฉันเล่นกับเธอไม่ได้หรอก ฉันยังไม่ถูกฝึกให้เชื่อง คำว่าถูกฝึกให้เชื่องที่สุนัขจิ้งจอกพูดถึง มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่า การสร้างความสัมพันธ์และกลายเป็นคนพิเศษของกันและกัน การสนทนากับสุนัขจิ้งจอกจึงทำให้เจ้าชายน้อยเข้าใจว่า ดอกกุหลาบที่ตนมี แท้จริงแล้วเป็นดอกไม้ที่พิเศษสำหรับเขาซึ่งมีอยู่เพียงดอกเดียวบนโลก และเมื่อถึงเวลาร่ำลากับสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกได้พูดกับเจ้าชายน้อยว่าสำหรับกุหลาบดอกนั้น มันคิดว่าสิ่งที่สำคัญหาเปรียบไม่ได้ ก็คือช่วงเวลาที่เธอได้ใช้ไปกับมัน และบอกความลับอีกอย่างว่า สิ่งสำคัญไม่อาจมองเห็นได้ด้วยดวงตา การอ่านเพื่อรับรู้สิ่งที่อองตวนเดอแซงเต็กซูเปรี สอดแทรกไว้ในผลงานคือการอ่านแบบตีความ สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อ คือผู้ใหญ่มักจะหลงไหลในอำนาจ ชื่อเสียงเงินทองและอื่นๆ แต่กลับหลงลืมการสร้างสายสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากกว่านั้น ชีวิตของเราจะเติมเต็มได้ด้วยการตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา อย่างเช่นสายสัมพันธ์เป็นต้น นี่เป็นส่วนที่เราควรพิจารณาว่าได้รับสารตรงนี้จากผู้เขียนแล้วหรือยัง นอกจากการอ่านแบบตีความแล้ว เรามาดึงความคิดเข้าหาตนเองกันมากขึ้นอีกก้าวดีกว่า เราอาจจะคิดอะไรหลาย ๆ อย่างได้ เช่น สุนัขจิ้งจอกของฉันคงจะเป็นคุณ XX สินะ เพราะเมื่อก่อนเขาเคยพูดสิ่งที่ทำให้ฉันลืมไม่ลง แม้เขาจะน่ารำคาญไปนิดและชอบมายุ่มย่ามกับฉัน แม้ฉันจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะนับว่าเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ เพราะเราเคยให้คำสัญญาและใช้เวลาร่วมกันอยู่บ้าง หากคุณเริ่มเกิดความคิดแบบนี้ แปลว่าคุณได้เข้าถึงความละเอียดลึกซึ้ง ที่ไม่ใช่เพียงแค่การอ่านเนื้อเรื่องเฉยๆแล้ว หากอ่านหนังสือแล้วเจอเนื้อหาที่ทำให้ฉุกคิด ก็แปลว่าเนื้อหาตรงนั้นมีส่วนที่ซ้อนทับกับประสบการณ์ของคุณ หากคุณอ่านไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจเนื้อหาตรงนั้น ในที่สุดคุณก็จะลืมไปว่ามันทำให้คุณฉุกคิดตรงไหน และทำไมถึงทำให้คุณฉุกคิดขึ้นมาได้ ผมจึงแนะนำให้คุณจดบันทึกไว้ จะเขียนลงไปในหนังสือโดยตรงหรือแยกมาจดในสมุดโน้ตก็ได้ เพื่อที่คุณจะสามารถนำบันทึกนั้นมาวิเคราะห์ในภายหลัง และทำให้ความคิดของคุณเกิดความละเอียดลึกซึ้งมากขึ้น ขยายขอบเขตความรู้ให้กว้างขึ้นด้วยหนังสือเล่มใหม่ที่บังเอิญพบด้วยโชคชะตา หนังสือขายดีติดอันดับ ควรอ่านหรือไม่ควรอ่าน หนังสือขายดีหรือหนังสือที่ฮอตฮิตในช่วงนั้น จุดสำคัญคือต้องอ่านในช่วงที่กำลังเป็นประเด็นนี่แหละ เหตุที่หนังสือเล่มหนึ่งจะได้รับความนิยมเป็นเพราะมันมีเนื้อหาที่ตอบรับกับสถานการณ์ หรือกระแสสังคมในช่วงนั้น หากคุณอ่านตามจะทำให้ได้ความรู้มาก เช่น หนังสือทุนนิยมในศตวรรษที่ 21 เขียนโดยนักเศรษฐศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อโทมัส พิเกตตี้ ได้รับการแปลเป็นภาษาอังกฤษในปี 2014 และกลายเป็นหนังสือขายดีทั่วโลก ที่ญี่ปุ่นก็ดังมากเช่นกัน เพราะถือว่าเป็นหนังสือที่ส่งอิทธิพลต่อนักเศรษฐศาสตร์ และสังคมโดยรวมในยุคหลังมากทีเดียว แต่หนังสือเล่มนี้นอกจากจะเป็นหนังสือเล่มหนาแล้ว เนื้อหายังอ่านยากด้วย แม้จะอยากอ่านให้ได้ แต่หลายๆคนคงเป็นลมตั้งแต่ยังอ่านไม่จบ หรือบางคนแค่เห็นความหนาของหนังสือก็ยอมแพ้แล้ว ดังนั้นจึงมีหนังสือที่เขียนสรุปเนื้อหาออกมามากมาย จนในร้านหนังสือญี่ปุ่นทำมุมขายหนังสือเกี่ยวกับพิเกตตี้ไว้ให้โดยเฉพาะ เนื้อหาของหนังสือถือว่ายังไม่ตกยุค แต่หากคุณคิดว่าดูอ่านยากจังงั้นไม่ค่อยอ่านทีหลัง ไปหาความรู้พื้นฐานก่อนแล้วค่อยมาอ่านทีหลังดีกว่า การผัดวันประกันพรุ่งจะทำให้พลาดช่วงที่หนังสือกำลังอยู่ในกระแส ผมจึงแนะนำให้อ่านในระหว่างที่หนังสือยังอยู่ในกระแส เพราะจะทำให้เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันและได้รับความรู้ง่ายขึ้น สำหรับคนที่คิดว่ามันยากเกินไปจนแทบเป็นลมตั้งแต่ยังอ่านไม่จบ แนะนำให้อ่านเฉพาะเนื้อหาหลักก็พอ เมื่ออ่านเนื้อหาส่วนสำคัญที่สุดแล้ว คุณอาจจะสามารถนำไปถ่ายทอดให้ผู้อื่นฟังได้แค่เฉพาะส่วนนั้นก็จริง แต่สมมติถ้าคุณอ่านได้จบเล่ม ก็อาจจะต้องใช้เวลาเล่าให้คนอื่นฟังถึง 20-30 ชั่วโมง ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้ หนังสือทุนนิยมในศตวรรษที่ 21 เขียนขึ้นเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลรายได้หรือสินทรัพย์ใหญ่ๆ ในช่วงมากกว่า 200 ปีที่ผ่านมา จึงเป็นเหตุให้ต้องทำหนังสือเล่มใหญ่ขนาดนี้ และวิธีการวิเคราะห์ก็จัดว่ามีประสิทธิภาพสูง หากไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์เฉพาะทาง ก็คงไม่ทำการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเรียบเรียงอย่างสละสลวยขนาดนี้ เมื่อได้ลองพลิกอ่านดูแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าเขาวิเคราะห์ข้อมูลมากมายขนาดนี้ออกมาได้ยังไงเนี่ย สุดยอดเลย เริ่มจากการหากราฟที่สำคัญที่สุดในเล่ม ซึ่งสิ่งที่พิเกตตี้อยากบอกมากที่สุดในเล่มนี้คือ วิธีหาเงินให้ได้เยอะและเร็วกว่าการทำงานแลกเงิน คือการใช้เงินต่อยอดเงิน คนที่รวยอยู่แล้วจึงรวยขึ้นเรื่อยๆ และทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากขึ้น หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ช่องว่างแห่งความเหลื่อมล้ำก็ยากที่จะลดลง และคนทั่วไปก็จะไม่ได้ลืมตาอ้าปาก หลักฐานที่ชี้ชัดว่านี่เป็นข้อสรุปที่มีมูลความจริงคือกราฟที่อยู่ในหนังสือ เมื่อหากราฟเจอแล้ว ให้ลองอ่านเนื้อหาในตอนนั้น การอ่านแบบนี้ช่วยสัมผัสเรื่องราวของพิกเกตตี้ได้โดยตรง และสามารถพูดได้อย่างมั่นใจว่า กราฟนั้นยอดเยี่ยมมาก ดูปุ๊บก็เข้าใจปั๊บเลย นอกจากหนังสือยากๆแล้ว คุณสามารถเลือกอ่านนวนิยายหรือการ์ตูนที่กำลังฮอตฮิตได้เช่นกัน อย่างการ์ตูนที่เขียนโดยนักแสดงตลกทาโร่ยาเบะ ที่ชื่อเรื่องว่า โอยาซังโทโบกุ หรือคุณป้าเจ้าของบ้านกับตัวผม ซึ่งเป็นการ์ตูนที่ได้รับรางวัลวัฒนธรรมเทสึโกะโอซามุสาขาเรื่องสั้น ในเดือนมิถุนายนปี 2018 และได้รับการกล่าวขานเป็นอย่างมากในสังคม เมื่อลองอ่านดูแล้วก็พบว่าเป็นการ์ตูนที่ดีต่อใจอย่างนี้นี่เอง ถ้าเราสนิทกับคุณป้าเจ้าของบ้านได้แบบนี้ก็คงจะดีนะ การอ่านหนังสือฮอตฮิตตามกระแส ถือว่าเป็นวิธีที่ดีในการดึงคุณออกจากกรอบการอ่านแบบเดิมๆ บางคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบอ่านหนังสือที่ขายดีติดอันดับ เป็นแนวคิดที่ทำให้ประตูความรู้ไม่เปิดกว้าง เพราะคุณจะไม่รู้ว่า เพราะเหตุใดหนังสือเล่มนั้นถึงขายดีจนทำให้ทุกคนอยากอ่าน ดังนั้นการอ่านหนังสือขายดีจะทำให้คุณได้ใช้ความคิดและเพิ่มพูนความรู้ ผมเองก็คิดว่าการอ่านหนังสือขายดีในช่วงที่มีกระแส เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณได้พบความบันเทิงพร้อมทั้งได้ความรู้ด้วย
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ